Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We're so glad you have joined us to study the Word of God with us.
เราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
And we hope that this short time together will encourage you today.
เราหวังว่าช่วงเวลาสั้นๆในเช้าวันนี้ก็จะเป็นพระพรและเป็นกำลังใจให้กับคุณ
But before we go further, we want to invite you to our Radiate seminar happening in Bangkok.
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันนะครับ เราอยากที่จะหนุนใจคุณนะครับ ที่จะให้มาร่วมในงานสัมมนากระจ่างกับเราที่เราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพ
Which will be held on the fourth of May.
ในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้
Now you have to register.
ก็ยังไงหนุนใจให้ลงทะเบียนนะครับ
So we will leave the registration link under this video.
และเราก็จะมีลิงก์สำหรับการลงทะเบียนอยู่ภายใต้วิดีโอนี้ด้วย
And you can also contact our ministry office.
หรือว่าคุณสามารถที่จะติดต่อมาที่สำนักงานของเราได้เพื่อจะสอบถามรายละเอียดเพิ่ม เติม
Now, even though it's a one-day seminar,
ถึงแม้ว่าจะเป็นงานสัมมนาเพียงแค่หนึ่งวัน เท่านั้น
uh, I think we will have four power-packed sessions
แต่ผมเชื่อนะครับว่าในแต่ละช่วงของเรานั้นก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ทรงพลัง
that will reveal the power of the gospel to your heart.
เพราะมันจะเป็นการเปิดเผยความจริงของข่าวประเสริฐกับจิตใจของ คุณ
And as your heart sees what God has prepared for you,
และเมื่อหัวใจของคุณได้เห็นในสิ่งที่พระเจ้าเองทรงจัดเตรียมให้กับ คุณ
you know, your faith will come alive and connect to that truth.
ความเชื่อของคุณก็จะมีชีวิตขึ้น และความเชื่อของคุณจะสามารถเชื่อมต่อกับความจริงนั้นได้
And then you will see the manifestation with your eyes.
แล้วคุณเองก็จะได้เห็นการปรากฏสำแดงออกมาด้วยสายตาของคุณเลย
That's why the slogan of the seminar is,
แล้วก็สโลแกนสำหรับงานสัมมนาในครั้งนี้ก็คือ
see with your heart to see with your eyes.
เห็นด้วยใจเพื่อที่จะเห็นด้วยตา
So we hope that you will join us and invite your loved ones too.
เราก็หวังว่าคุณจะมาร่วมในงานสัมมนานั้นนะครับ แล้วก็ชวนคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักมาด้วย
All right, if you're ready, we'll go to our scripture for today.
เดี๋ยวยังไงเช้าวันนี้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกันเลย
So we will look at First Corinthians chapter four, verse twenty.
เราจะมาดูด้วยกันในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อยี่สิบ
It says, for the kingdom of God is not in word, but in power.
เพราะแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของคำพูดแต่เป็นเรื่องของฤทธิเดช
Now, it's a very short verse,
ก็เป็นข้อพระคัมภีร์สั้นๆเองนะครับ
but the revelation here is really powerful.
แต่การเปิดเผยสำแดงความจริงจากข้อนี้มีพลังอย่างมหาศาล
Now, the scripture reveals to us that there are two spiritual kingdoms.
ในพระคัมภีร์เปิดเผยกับเราว่ามีอาณาจักรอยู่สองอาณาจักรด้วย กัน
The kingdom of darkness and the kingdom of light, the kingdom of God.
ก็คืออาณาจักรแห่งความมืดแล้วก็อาณาจักรแห่งความสว่างซึ่งเป็นอาณาจักรของพระเจ้า
And do, these two kingdoms are opposites.
แล้วทั้งสองอาณาจักรนี้เนี่ยก็อยู่ในฝ่ายตรงข้ามกัน
You know, one is the kingdom of evil,
ด้านหนึ่งก็จะเป็นอาณาจักรแห่งความชั่ว ร้าย
and one is the kingdom of the goodness of God.
และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอาณาจักรแห่งความดีงามของพระเจ้า
And so we must recognize
เราเองจำเป็นจะต้องรู้ด้วย
that these two kingdoms uh, affect human life every single day.
ว่าทั้งสองอาณาจักรนี้ส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกๆวันเลย
Now, there are many people
มีผู้คน มากมาย
whose lives are being bound by the kingdom of darkness.
ที่ชีวิตของเขานั้นอยู่ภายใต้อาณาจักรแห่งความ มืด
But at the same time, there are many believers
แต่ก็ยังมีผู้เชื่ออีกมากมายเหมือน กัน
who are enjoying the light and the freedom of the kingdom of God.
ที่ตอนนี้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็มีเสรีภาพอยู่ภายใต้อาณาจักรของพระเจ้า
Now, the Bible clearly tells us
พระคัมภีร์เองได้บอกกับเราอย่างชัดเจน ว่า
that when we believe in Jesus Christ, we become a family of the kingdom of God.
เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็ได้กลายมาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของ พระเจ้า
We are rescued out of the kingdom of darkness.
พระเจ้าเองได้ช่วยเราให้รอดพ้นจากอาณาจักรแห่งความมืดแล้ว
And this has a great meaning in our life.
และตรงนี้ถือว่าเป็นความหมายที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของ เรา
You know, the kingdom of darkness has nothing good.
เพราะว่าในอาณาจักรแห่งความมืดนั้นไม่มีอะไรดีๆเลย
Its goal is to steal, kill, and destroy people's lives.
เพราะเป้าหมายของมันคือการลักฆ่าและทำลายชีวิตของผู้คน
And we see the effects of the kingdom of darkness today in our world.
และเราก็ได้เห็นผลกระทบที่เกิดจากอาณาจักรแห่งความมืดในโลกของเราทุกวันนี้ด้วย
You know, immorality is on the high.
ไม่ว่าเรื่องของการผิดศีลธรรมก็เป็นอะไรที่เยอะมากเลยในทุกวัน นี้
Crime is on the high.
อาชญากรรมต่างๆก็เกิดขึ้นอย่างสูงมาก
You know, corruption is increasing.
การทุจริตก็มีเพิ่มมากขึ้น
You know, hatred is increasing.
ความเกลียดชังก็มีเพิ่มมากขึ้น
Depression and suicide is increasing.
การเป็นโรคซึมเศร้า การคิดฆ่าตัวตายก็มีสถิติที่สูง ขึ้น
You know, I want you to understand that these are not just natural problems.
ผมอยากจะให้คุณเข้าใจว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะในฝ่ายธรรมชาติเท่านั้น
This is the effects of the work of the kingdom of darkness.
แต่นี่คือผลกระทบที่ออกมาจากการทำงานของอาณาจักรแห่งความ มืด
You know, but at the same time, the kingdom of God is working in many people's lives.
แต่ในขณะเดียวกันอาณาจักรของพระเจ้าเองก็กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของผู้คนอย่างมากมาย
You know, I've heard so many testimonies about, you know, drug addicts getting saved and their lives are transformed.
ผมเองก็ได้ยินคำพยานเยอะแยะมากมายว่าคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยเมื่อเขาได้รับความรอดชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไป
People who are depressed and suicidal are set free.
คนที่เขาเนี่ยมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าคิดฆ่าตัวตายก็หลุดพ้นหรือว่าหายจากอาการเหล่านั้น
You know, people who hated God,
คนที่เคยเกลียดชัง พระเจ้า
people who hated Christianity,
คนที่เคยเกลียดชังการเป็นคริสเตียน
now they're saved, they're born again and serving Jesus Christ.
ตอนนี้เขาได้รับความรอดบังเกิดใหม่แล้ว แล้วก็รับใช้พระเยซูคริสต์
People who used to destroy other people
คนที่เคยไปทำลายชีวิตของคนอื่น
are now being a blessing and going around loving people and, and building people's lives.
แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคนที่มีความรักให้กับผู้อื่น ดำเนินชีวิตโดยการที่ ทำในสิ่งที่เป็นความดีทำเป็นสิ่งในสิ่งที่หนุนใจ ผู้คน
You know, I've heard of, you know, gang leaders coming to Christ.
หรือว่าผู้นำแก๊งต่างๆนั้นก็มาเชื่อในพระเยซู คริสต์
And now they are being a blessing to people.
และตอนนี้เขาก็เป็นพระพรให้กับผู้คนอย่างมากมาย
You know, these are the effects of the kingdom of God.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ส่งผลออกมาจากอาณาจักรของ พระเจ้า
So there's the kingdom of darkness and the kingdom of God.
ในโลกของเราก็จะมีอาณาจักรแห่งความมืดแล้วก็อาณาจักรของ พระเจ้า
And we must always live with this awareness
ดังนั้นเราควรจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการรับรู้สิ่งนี้ เสมอ
that, that we are in the kingdom of God.
ว่าตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ในอาณาจักรของ พระเจ้า
And every single day,
และในทุกๆวัน
when we connect our heart, our mind to the Word of God,
เมื่อเราเชื่อมต่อความคิดจิตใจของเราให้เข้ากันกับถ้อยคำของ พระเจ้า
you know, which is the revelation of the kingdom of God.
ซึ่งนั่นก็เป็นการเปิดเผยความจริงให้เราเห็นถึงอาณาจักรของ พระเจ้าด้วย
You know, we open our lives so that the kingdom of God can affect our lives more and more.
เราต้องยอมเปิดชีวิตของเราออกต่ออาณาจักรของพระเจ้าเพื่อที่อาณาจักรของพระเจ้าจะสามารถทำงานในชีวิตของเราได้มาก ขึ้น
You know, one of my concerns is that the phrase kingdom of God has become too common in the body of Christ that they don't really understand the meaning.
สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงก็คือคำว่าอาณาจักรของพระเจ้าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันมากในพระกายของพระคริสต์จนบางครั้งเขาอาจจะลืมคิดถึงความสำคัญตรงนี้ ไป
But you notice that the phrase kingdom of God is mentioned so many times in the Bible.
แต่คุณเห็นไหมว่าในพระคัมภีร์มีการเอ่ยถึงคำว่าอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยเยอะมาก
And it's obvious that God wants us to understand what it is.
นั้นหมายความว่าพระเจ้าเองก็ต้องการจะให้เรามีความเข้าใจว่าอาณาจักรของพระเจ้าเป็นยังไง
Now notice in this scripture it says
และให้เราดูนะครับในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่า
that the kingdom of God is not in word only.
เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของคำพูดเท่านั้น
In other words,
หรือในความหมายหนึ่งก็คือ
it's not in, in the kingdom of God, it's not just saying something,
อาณาจักรของพระเจ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่พูดเฉยๆ
but it's the demonstration of its power.
แต่ว่ามันจะมีการสำแดงสิ่งที่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าออกมา ด้วย
So in the kingdom of God,
ในอาณาจักรของพระเจ้า นี้
we not only talk about healing,
เราไม่เพียงแต่พูดถึงการหายโรคอย่าง เดียว
but we believe God's power to heal.
แต่เราเชื่อในฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะรักษาโรคให้หาย ด้วย
So healing is not just a concept.
ดังนั้นการหายโรคมันไม่ได้เป็นแค่รูปแบบแนวความคิดอย่างเดียว
In the kingdom of God,
ในอาณาจักรของพระเจ้า นั้น
we believe that God, the Holy Spirit of God, confirms His word
เราเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้ที่จะคอยสนับสนุนยืนยันถ้อยคำของพระองค์
and thereby demonstrates the power of the kingdom of God.
และตรงนั้นแหละที่จะทำให้เราได้เห็นว่าฤทธิเดชของพระเจ้าในอาณาจักรของพระองค์ได้สำแดงทำงานออกมา
We not only talk about love,
เราไม่เพียงแต่พูดถึงสิ่งที่เป็นความรัก
but we have the power to love people supernaturally.
แต่เราเองก็มีพลังที่จะสามารถรักผู้อื่นได้อย่างเหนือธรรมชาติ
Right? We not only talk about forgiveness,
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการให้อภัย เท่านั้น
but we have the power to forgive others supernaturally.
แต่เราก็มีพลังที่จะให้อภัยกับคนอื่นได้อย่างเหนือธรรมชาติเหมือนกัน
We not only talk about um, victory over sin,
เราไม่ได้พูดถึงชัยชนะเหนือความบาปอย่าง เดียว
but we have the power to have victory over sin.
แต่เราก็มีพลังที่จะมีชัยชนะเหนืออำนาจของความบาปจริงๆ
So it's not just word, but it is power.
มัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดอย่างเดียว แต่มีฤทธิเดช ด้วย
You know, many people can say many things, but they may not have the power to demonstrate it.
คือผู้คนเขาอาจจะพูดหลายสิ่งหลายอย่างได้ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีพลังที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างที่เขา พูด
You know, for example, you can say, I can fly, I can fly, but obviously you have no power to fly.
คือตัวอย่างเช่นคุณอาจจะพูดว่า เอ้ย ฉันเนี่ยสามารถบินได้นะ ฉันบินได้ แต่คุณก็ไม่ได้มีพลังที่จะบินได้จริงๆ ไง
I'm not talking about flying in a plane, right?
แต่ผมไม่ได้พูดถึงการบินโดยใช้เครื่องบินนะ
<laughs> I'm talking about flying by yourself.
ครับ ผมพูดถึงการที่คุณเนี่ยบินไปด้วยตัวคุณ เอง
You know, we don't have that power.
เราเองก็ไม่ได้มีพลังที่จะทำแบบนั้นได้
So we can say all day long that I can fly, but you have no power.
เราอาจจะเหมือนกับว่าพูดทั้งวันเลยว่า เออ ฉันบินได้ ฉันบินได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณบินได้
You know, but in the kingdom of God,
แต่ในอาณาจักรของพระเจ้าตรงนี้เนี่ย
whatever the Word of God reveals to us,
อะไรก็ตามที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยกับเรา
God gives us the power
พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้พลังนั้นกับเรา
to demonstrate that in our lives.
ที่จะสามารถสำแดงสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราด้วย
You know, religion is word only.
ศาสนาก็มีแต่แค่คำ พูด
It has no power.
ไม่ได้มีพลังอะไรเลย
You know, religion talks about holy life,
ศาสนาก็พูดถึงชีวิตที่บริสุทธิ์
but men are left to their own power,
แต่ว่าที่เหลือมนุษย์ก็จะต้องทำด้วยกำลังของ เขา
and they can't do it.
แล้วมนุษย์ก็ทำไม่ได้
But in the kingdom of God,
แต่ในอาณาจักรของ พระเจ้า ตรงนี้
you know, God gives us the righteousness.
พระเจ้าให้ความชอบธรรมของพระองค์กับ เรา
The Holy Spirit comes and lives within us.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็เข้ามาอาศัยอยู่ ภายในเรา
And, and through that identity,
แล้วผ่านทางตัวตนใหม่ตรงนี้
through that new spiritual power,
ผ่านทางพลังของชีวิตใหม่ที่เกิด ขึ้น
we're able to live a holy life.
จึงทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตภายนอกอย่าง บริสุทธิ์ได้
You know, the kingdom of God is not <laughs> word, but in power.
ดังนั้นอาณาจักรของพระเจ้ามันไม่ใช่เรื่องของแค่คำพูดเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของฤทธิเดชด้วย
And I believe this with all my heart,
และผมก็เชื่อแบบนี้ด้วยสุดหัวใจ
that
เลย
the body of Christ, the church of Jesus Christ,
ว่าพระกายพระคริสต์ซึ่งเป็นคริสตจักรของพระองค์
must not only talk about the power of God,
ไม่ควรจะพูดถึงแค่ฤทธิเดชของพระเจ้าเท่านั้น
but we must allow the word, uh, the power of God to be demonstrated.
แต่เราจำเป็นจะต้องยอมให้ฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะทำงานส่งผลผ่านเราออกไป ด้วย
You know, if we don't see healing in our churches,
ถ้าเราไม่ได้เห็นการหายโรคเกิดขึ้นในคริสตจักร ต่างๆ
we must question why.
เราก็ควรจะต้องถามเหมือนกันว่าทำไมล่ะ
You know, it should not be a powerless church.
มันไม่ควรจะเป็นคริสตจักรที่ไร้พลัง นี่
When, when we don't see lives transformed,
เมื่อเราไม่ได้เห็นชีวิตผู้คนเปลี่ยนแปลง
we must question why.
เราก็ต้องถามด้วยเหมือนกันว่าทำไม
Because that's not normal.
เพราะว่าดูแล้วมันไม่น่าจะปกติ
You know, the, the work of the church,
การงานของคริสตจักร
the preaching of the Word of God,
การเทศนาถ้อยคำของพระเจ้า
and experiencing the presence of
การได้รับประสบการณ์กับการทรงสถิตของพระเจ้า
should demonstrate the power of God in people's lives.
ก็ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ฤทธิเดชของพระเจ้าได้สำแดงออกมาผ่านทางชีวิตของผู้คน
So I believe this,
และผมเองก็เชื่อแบบนี้ว่า
that as Christians, we should not be satisfied with just word.
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราไม่ควรจะพอใจกับแค่พูดอย่าง เดียว
We must believe God for demonstration of His power.
แต่เราจำเป็นจะต้องเชื่อพระเจ้าที่จะให้พระองค์สำแดงฤทธิเดชของพระองค์ด้วย
Because then only the world will see,
เพราะว่าตรงนั้นแหละที่จะทำให้คนในโลกได้ เห็น
you know, the greatness of God through our lives.
ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ผ่านชีวิตของเราออกไป
And so our, we must, we must raise our faith higher
เราจะต้องยกระดับความเชื่อของเราให้สูงขึ้น
uh, to the point that we'll not just believe in a doctrine,
จนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราไม่ได้เชื่อเฉพาะในหลักคำสอน
but we'll apply that doctrine
แต่เรานำหลักคำสอนที่เราได้รับมาไปใช้ด้วย
so that the power of that truth can be demonstrated in our lives.
เพื่อที่พลังแห่งความจริงตรงนั้นจะสามารถทำงานส่งผลออกมาสู่ชีวิตภายนอกของเรา ได้
You know, what's the point of telling other people that Jesus sets us free, but we are in bondage?
มันก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรกับการที่เราไปบอกกับคนอื่นว่าพระเยซูปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระได้ แต่ชีวิตส่วนตัวของเรายังตกเป็นทาสอยู่เลย
You know, that does not demonstrate the power of the kingdom of God.
ตรงนั้นเท่ากับว่าไม่ได้เป็นการสำแดงฤทธิเดชในอาณาจักรของพระเจ้าผ่านเราเลย
And I always teach people
และผมเองก็สอนกับผู้คนอยู่เสมอ
that doctrine is not just about having knowledge.
ว่าหลักคำสอนตรงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อประดับความรู้ในสมอง
Now, we must have knowledge of the Word of God.
แต่แน่นอนเราควรจะมีความรู้ที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
You know, that is the beginning point of faith.
เพราะตรงนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานของความเชื่อ
But it cannot just stop in knowledge.
แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะหยุดอยู่แค่เรื่องของความรู้อย่างเดียว
God intends for us to take this knowledge, take this truth,
เพราะพระเจ้าเองก็ตั้งใจและคาดหวังอยากจะให้เราเอาความจริงเอาความรู้ตรงนี้มา
connect our faith with the truth,
แล้วก็เชื่อตามความจริงตรงนั้น
apply the truth in our life,
นำความจริงตรงนั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิต
so that the power of God and the kingdom of God can be demonstrated in our lives.
เพื่อที่ฤทธิเดชของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าจะสามารถสำแดงผ่านชีวิตของเราออกไป ได้
So it's not just theory,
จึงไม่ใช่แค่ทฤษฎี
but it's demonstration of God's power.
แต่เป็นการสำแดงออกมาถึงฤทธิเดชของพระเจ้าเลย
I hope that you will live in that kind of commitment,
ผมก็หวังว่าคุณจะดำเนินชีวิตด้วยความมุ่งมั่นแบบ นี้
where you're not satisfied with a normal, powerless Christian life,
ที่คุณเองไม่ได้รู้สึกพอใจกับชีวิตคริสเตียนที่มันไม่เกิดผลหรือว่าไร้พลัง
but that you'll rise up and believe
แต่คุณจะลุกขึ้นมาแล้วกล้า เชื่อ
that the kingdom of God is not just talk,
ว่าอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของแค่คำพูดอย่างเดียว
but it is a demonstration of God's power.
แต่เป็นการสำแดงออกมาถึงฤทธิเดชของพระเจ้า ด้วย
You know, so stand on the Word of God.
ยืนหยัดบนถ้อยคำของพระเจ้าต่อไป
Put the Word of God in your heart
ใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาไว้ในใจของคุณ
until the power of God is demonstrated in your life.
จนกระทั่งฤทธิเดชของพระเจ้าสามารถที่จะสำแดงผ่านชีวิตของคุณออกไปได้
And that's one way we will win the world to Jesus.
แล้วตรงนั้นก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่เราสามารถจะเอาชนะใจคนในโลกนี้และให้เขามาเชื่อในพระเยซู
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
that by the blood of Jesus,
ที่โดยพระโลหิตของพระ เยซู
you have brought us into your kingdom.
พระองค์ได้ทรงนำเรามาอยู่ในอาณาจักรของพระองค์
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
that the power of your kingdom
ที่พลังแห่งอาณาจักรของ พระองค์
is working in our lives.
กำลังทำงานอยู่ในชีวิต ของเรา
And we thank you for this day.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
Thank you for your goodness.
ขอบคุณสำหรับความดีของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a good day. We will see you again.
ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่